ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิแซ่ตั้งวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับนี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมปางถือเจกันถือดอกบัว นะครับ องค์นั่งนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาตินะครับ น้ำหนักนะครับเรียนคุณผู้ชมหนัก 4,051 กะรัตนะครับถือว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติที่องค์ใหญ่มากนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับผมโชคดีมากนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมท่านใดไปถาม Google ขนาดนี้นะครับเจ้าแม่กวนอิมปางถือเจกันกับดอกบัวแกะด้วยองค์นั่งนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาถาม Google เขาจะนำองค์นี้ผมลงหน้าหนึ่งว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับผมโชคดีนะครับแต่องค์นี้ก็ใหญ่จริงๆนะครับเพราะก่อนจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับต้องใช้ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติซึ่งหนักร่วม2กิโลทุกวันนี้หาในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับอดีตผมโชคดีซื้อมาได้นะครับถึงแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้คุณผู้ชมชมนะครับ ว่ามีเหลือบสตาร์สวยแล้วข้อสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับ สวยที่สุดในโลกด้วยนะครับแล้วก็จะไขเม็ดไพลินสตาร์นะครับศักดิ์ศรีสู้ภาพผมองค์นี้ไม่ได้นะครับหนัก 1,404 กะรัตจะขายไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทให้คุณผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ เรียนผู้ชมนะครับเห็นไหมครับเจ้าแม่กวนอิมปางถือเจกันกับดอกบัวองค์นั่งแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์นี้นะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์สวยงามนะครับ ระยิบระยับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับ ทุกวันนี้จะหาก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติหนักร่วม2กิโลมาแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับเรียนผู้ชมแล้วข้อสำคัญนะครับหยกทำฐานผ้าองค์นี้หนักไม่ต่ำกว่า1กิโลนะครับเป็นหยกสีเขียวสวยนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเนื้อก็สวยที่สุดในโลกนะครับเรียนผู้ชมเห็นไหมครับ เนื้อพลอยนะครับโปร่งใสนะครับเห็นไหมครับผมส่องทะลุเลยนะครับไฟฉายนะครับชัดเจนนะครับนี่นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนื้อก็โปร่งใสสวยที่สุดในโลกนะครับเรียนผู้ชมชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ สว่างสวัยไปทั่วนะครับ หาในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ เหลือบสตาร์สวยยิ่งนะครับเรียนผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายเม็ดไพลินสตาร์ให้ท่านผู้ชมนะครับที่ Google ลงว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่นะครับ ผมได้ถาม Google นะครับอยากจะดูเจ้าแม่กวนอิมปางถือเจกันกับดอกบัว นะครับองค์นั่งแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเห็นไหมครับ Google ได้นำเจ้าแม่กวนอิมเมื่อกี้ที่ผมนำเสนอคุณผู้ชมข้างต้นมาลงหน้าหนึ่งเป๊ะๆว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมโชคดีมากนะครับแต่องค์นี้ก็ใหญ่จริงๆนะครับ ว่าหนักตั้ง 4,051 กะรัตนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็ถ่ายให้คุณผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ เนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเม็ดไพลินนะครับ สตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกให้ผู้ชมดูนะครับ ซึ่งจะขายไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทเห็นไหมครับ เน้นนี่นะครับ หนักแค่ 1,404 กะรัตนะครับ เรียนผู้ชมนะครับ เขาจะขายไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านนะครับ แต่ก็ถูกต้องสิ่งใดที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับ แต่เรียนผู้ชมนะครับ ศักดิ์ศรีไพลินสตาร์สู้ทับทิมสตาร์ไม่ได้นะครับ เพราะวงการอัญมณีทั่วโลกถือว่าทับทิมสตาร์เป็นราชาแห่งพลอยนะครับ องค์นี้ของผมก็ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เจ้าแม่กวนอิมปางถือเจกันกับดอกบัว องค์นั่งแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับ ซึ่งศักดิ์ศรีเหนือกว่าเม็ดไพลินสตาร์เม็ดนั้นมากนะครับ ผมต้องการได้เงินด่วนนะครับ ผมไม่เชิญถูกๆ 300 ล้านพอนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรียนผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมที่ชอบนับถือเจ้าแม่กวนอิมเชิญองค์นี้ไปเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวัง เก็บไว้นานก็มีแต่มูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วก็จะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับ เพราะผมอยู่วงการค้าขายพลอยมาหลายสิบปี จะหาก้อนพลอยทับทิมสตาร์หนักร่วม 2 กิโลแล้วเนื้อสวยเช่นนี้โปร่งใส เช่นเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้ในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับเรียนผู้ชมนะครับ ผมให้เชิญ 300 ล้านนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ สนใจก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้ 0819071179 และ 0996197894 ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับ เมื่อกี้ผมก็ถ่ายให้คุณผู้ชมดูเป็นหลักฐานแล้วนะครับ ว่าเจ้าแม่กวนอิมปางถือเจกันกับดอกบัว องค์นั่งแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์นี้ของผม เมื่อถามกูเกิลองค์ใหญ่ที่สุดในโลกได้นำมาลงหน้าหนึ่งเป๊ะๆว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ แต่องค์นี้ก็สมควรเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เพราะหนักตั้ง 4,051 กะรัตนะครับ หาในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ผมให้เชิญถูกๆ 300 ล้านเนี่ยนะครับ รับประกันเก็บไว้นานก็มีแต่มูลค่าเพิ่ม เมื่อไหร่ถาม Google นะครับ เจ้าแม่กวนอิมปางถือเจกันกับดอกบัว องค์นั่งแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกผมรับประกันนะครับ จะลงองค์นี้ว่านะครับ เจ้าแม่กวนอิมผมองค์นี้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกตลอดกาลเก็บไว้นานไม่เห็นคุณค่าเพิ่มนะครับ ผมไม่เชิญถูกๆนะครับ 300 ล้านนะครับ เพราะผมต้องการได้เงินด่วนไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านผู้ใดสนใจมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมกันนะครับ 0819071179 และ 0996197894 ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ